สวัสดีครับพี่ๆทุกคน ผมมีที่มานำเสนอนะครับตำบลท่าช้างอำเภอเมือง จังหวัดนครนายก ขายบ้านพร้อมดินเซ้งสิทธิ์นะครับ เนื้อที่ สองร้อย ตารางวานะครับ ขายยกแปลง หนึ่งล้านสามแสนบาทนะครับ แปลงที่ขายก็คือแปลงบ้านหลังนี้ครับ บ้านหลังนี้คือเป็นบ้านสร้างใหม่ครับผม สร้างได้ประมาณหนึ่งปีนะครับ โครงสร้างดีสภาพดีแน่นหนาสวยงามมากเลยนะครับ ภายในบ้านนะครับผม หนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องโถง หนึ่งห้องครัว หนึ่งห้องน้ำครับ ราคานี้ก็ยังต่อรองคุยกับเจ้าของที่ได้นะครับ ลูกค้าใดสนใจมาชมก่อนได้ก่อนนะครับ หรือจะผ่อนกับเจ้าของที่ได้เลยนะครับ ห่างจากฟิวเจอร์รังสิตประมาณ แปดสิบ กิโลครับ ห่างจากโลตัสตัวเมืองโรงพยาบาลแมคโคร สิบ กิโลนะครับ ห่างจากเขื่อนขุนด่านน้ำตกศรีกานางรองประมาณ สิบห้า กิโลนะครับ ผมขออนุญาตวนให้ดูปากทางเข้ามานะครับ ตรงนี้ก็คือจะเป็นถนนคอนกรีตในซอยชุมชนหมู่บ้าน เดินทางมาไม่เปลี่ยว มีเพื่อนบ้านมาตลอดทางนะครับ ไฟฟ้าและประปาก็อยู่ตรงหน้าที่นะครับ ด้านหน้าครับผมติดถนนคอนกรีตหน้ากว้างประมาณ สิบเจ็ด เมตร ด้านหน้านะครับ ด้านหลังครับผมความกว้าง สิบเจ็ด เมตรนะครับ ตรงนี้คือฝั่งซ้ายนะครับผม ฝั่งซ้ายความยาวประมาณ สี่สิบ เมตรนะครับ ตรงนี้ก็คือประปาครับ ประปาอยู่ตรงนี้ครับ ส่วนฝั่งขวานะครับผม มุมฝั่งขวานะครับผมความยาวประมาณ สี่สิบ เมตรนะครับ ที่เป็นนี้รูปที่สวยครับ ด้านข้างก็คือฝั่งขวาก็มีเพื่อนบ้านแล้ว ด้านหลังก็มีเพื่อนบ้านแล้วนะครับด้านซ้ายและด้านขวาด้านหลังนั่นคือจะเป็นรั้วกระเบื้องครับผมเป็นเป็นรั้วกระเบื้องทั้งทั้งสามด้าน ด้านขวา ด้านหลังและด้านซ้ายครับ ตรงนี้ก็คือมุมด้านซ้ายนะครับ ตรงนี้ก็คือบริเวณด้านหน้านะครับนั่นคือแนวด้านขวา อันนี้ผมก็จะพาไปชมดูในบ้านเลยครับโรงจอดรถได้หนึ่งคันครับผมโรงจอดรถได้หนึ่งคันนะครับตามผมมาเลยครับ พาชมเข้าในบ้านเลยนะครับ เดินเข้ามาแล้วครับ ตรงนี้ก็คือเป็นที่โล่งๆครับผมครับ นี่คือที่โล่งๆนะครับ ห้องโถงนะครับ ตรงนี้ แล้วเดินเข้ามาตรงนี้คือฝั่งซ้ายนะครับผม เป็นห้องนอนห้องใหญ่ มีแอร์พร้อมนะครับ นี่ครับแอร์พร้อมนะครับ ให้ดูพื้นครับผมยังสวยงามมากอยู่เลยครับ เดินออกมานะครับ ก็ตรงนี้เป็นห้องครัวครับ นี่ห้องครัวนะครับ นี่คือพื้นนะครับเลี้ยวขวาเข้าไปนะครับ ตรงนี้ก็คือห้องน้ำครับ นี่คือห้องน้ำ ฝักบัวอาบน้ำก็ทีละหน้าครับตรงนี้นะครับ เดินออกมานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหลังบ้านครับ หลังบ้านนี่คือยังมีพื้นที่ว่างอยู่นะครับผมปลูกพืชสวนครัวได้อีกนะครับ นี่คือข้างหลังในฝั่งขวานะครับ นี่คือแนวด้านหลังนะครับส่วนแนวฝั่งซ้าย ฝั่งซ้ายก็คือข้างข้างเคียงก็จะเป็นที่สวน ฝั่งซ้ายนะครับ อยู่ที่สูงนะครับ น้ำไม่ท่วมนะครับ บรรยากาศดีเงียบสงบเป็นส่วนตัวนะครับ เสียรายปีปีละ หนึ่งพัน บาทต่อปีนะครับ อยู่ได้ถึงชั่วลูกชั่วหลานเลยนะครับ วันนี้ผมก็เดินออกมาด้านฝั่งขวานะครับ สนใจบ้านหลังนี้นะครับ เบอร์โทรของผม ศูนย์ หก หนึ่ง แปด แปด สอง สอง หนึ่ง สี่ เก้า นะครับ ฝากกดติดตามให้ผมนะครับ สวัสดีครับ